หลับแล้ว ตาเมฆหลับแล้ว มีກົນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນນອນກົນເດ້. ຈັບກ້ອງເຂົາກໍ ປາກຕີງເພິ່ນດູດນົມ. ນອນ ນອນເພິ່ນຊິນອນງ່ຽງຫົວແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ລຸງເອີຍ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ໂອ້ ນອນເດິກແລ້ວ ນອນໃນຕຽງນີ້ສີ່ຄົນເນາະ ພໍ່ເພິ່ນຍັງຢູ່ນອກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຢູ່. ຄົນຫຼໍ່ເຮົາຫຼັບປຸຍເລີຍ ຄົນຫຼໍ່ຫຼັບປຸຍເລີຍ. ເພິ່ນເຮັດປາກຈູແບບຫາກເອົາອອກຈາກນົມກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເຮັດຄືວ່າເພິ່ນດູດນົມຫັ້ນນະ ຈູດ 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 ແມ່ນບໍ່ລູກ? ຢາກນອນແລ້ວ. ກົນໄດ້ໝູນ້ອຍເຮົາ ຫວ່າງໜຶ່ງຄົນດັງໆ ເຊົາເລີຍ. ນັ້ນ ຄົນນ້ອຍເຮົາພີ່ນ້ອງ ເມກເອີຍ. ນ້ອງລຸງກໍໄດ້ ນອນໄດ້ລູກເອີຍ ມື້ອື່ນໄປໂຮງຮຽນໄດ໋ ນອນໄດ້ ຄືບໍ່ໝູນໝອນນອນໄດ້ນະ ດຶງລົງຕ່ຳໆ ເຈົ້າຕ້ອງນອນຕ່ຳກວ່າແມ່ ດຶງໝອນລົງ ນອນຕ່ຳກວ່າແມ່ກວ່າພໍ່ ເອີ ບໍ່ຕ້ອງນອນພຽງພໍ່ພຽງແມ່ ນັ້ນນະ ນອນ. ໂອ້ຍ ຫາວແຕ່ນອນໄປເນາະ. ເອ ບັດຖ່າຍເອົາກໍຄືບໍ່ກົນເນາະ. ຄວາມຈັບກ້ອງມາວ່າຊິໃຫ້ປ້າລຸງຟັງ ເພິ່ນກົນເດ້ຈ້ະ.
ลูกชายกับลูกสาวนอนพี่น้องเอ้ย สบายใจจังเลยเนาะ นอนกลนได้พระเอกน้อยใส่เฮาอะพี่น้องเอ้ย พระเอกน้อยเฮานะนอนกลนได้ ว่าสิถ่ายให้เบิ่งเพิ่นคือเพิ่นฮู้นะ แบบถ่ายเก็บไว้ ไว้ให้เพิ่นเบิ่งตอนเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้อง ว่าเพิ่นหั้นนอนกลนแต่น้อยๆ หั้นนะ มาเบิ่งทางนี้ก็บ่าวตาถามนอนกับหลานทางนอกเด้อพี่น้องเด้อ ขอหอม ทางนี้แม่จีดนอน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พ่อเฒ่าแอ แล้วก็น้องไข่มุกนอนอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย ตื่นไวแท้ เพราะมันสิมาลอยถ่ายคนกลนนี่
แล้วคนยังเฮาถ่าย แล้วก็คนนี่เบิ่งนะ
<laughs> ไม่ยังที่นอนเลยค่ะ จัดเต็มแท้หน้าตานี่ที่นอนนี่
เออ
ไม่ธรรมดาเนาะเมียเจ้า
แมวนี่ได้ขออยู่
<laughs> เอา นอน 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 พูนพ่อเพิ่นก็ได้ มีกวนแต่คนหากะหลับ ว่าสิถ่ายเอาลูกชายเจ้านอนกลนเฮ้ย แยงลูก โอ้ย เฒ่างามสลาตันเด้ แพงบ่เฮ้ย
บ่แพง
บ่แพงเลย
บ่แพงเลย
โอ้ย เอฟซีเอ้ย มาเอาไปโลดเด้อกะนะ เพิ่นบ่ได้แพงลูกแพงเต้าเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นบ่แพงเลยนี่ โอ้ย ไปคิดฮอดตายเลย คิดฮอดตายเลย ไปอีช่างอันนี้
เข้าห้องน้ำ
ลูกไปนอนบ่ติ แม่นอนนี่
นอนนั่นแล้วนางลูกอะ นางลุงเป็นหยังบ่หลับบ่นอนเดิกล่ะ
หิวข้าว
เบิ่งลูกสาวก็หิวข้าวพี่น้องเดิกล่ะ
อีแม่ก็หิว อีพ่อก็หิว
อีช่าง พากันกินแล้วก็ยังหิวอีกอยู่
หิว
มาเนาะ หิวข้าวเนาะ กินต้มหมี่บ่ลูก
กินก็ได้ พอ ดีกว่าบ่ได้กิน
ดีกว่าบ่ได้กิน เอา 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 พี่น้อง สองพ่อลูกเด้อ หิวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
หิวกันพี่น้อง
บ่หลับบ่นอน
สบายดีพี่น้อง
เอา หิวนำ
เอาสองหน่วยเด้อ
หิวนำกันนี่แหละ กินให้เบิดได้แหละ เข้าใจบ่
หน่วยเดียวลุง เจ้าตาใหญ่กว่าท้อง เสือ <laughs> หน่วยเดียว กินบ่เบิดเอาสองหน่วย
เออ สิให้เพิ่นกินให้เบิด
กินบ่เบิดมันเป็นของเหลือ
สิต้มมาม่าพี่น้อง
หน่วยเดียวพอ
ต้มหมี่กิน
ของอีแม่ ของเฮาจะใส่น้ำหลัง
ของลูกสาวแล้วแล้ว เอาน้ำหน่อยหนึ่งพอ
แม่ อยากใส่อันนี้
ใส่แล้วได้ลูก หิวกินให้เบิดเด้อ อันนี้ของพ่อกับแม่พี่น้อง ต้มใส่ผัก ใส่ไข่
เอามาพี่น้อง
สบายดีจ้า
กันชามพี่น้อง มีสองห่อผักเต็มกันชามเลย
บำรุงสายตาพี่น้อง ช่วงตามัวตาหยัง ใส่ผักบงมันหลาย
ตักถ้วยมากินนั่นนี่ก็ได้เออ
แบบว่า
เจ้ายังไม่ได้ก้มอย่างซี่
อีหยังนี่
เออ นั่นแหละ
เราก็ลืมไป
ว่าสิกินแบบเฮาก็ได้ แม่น กิน
อืมยังเลย
ฟังเสียงจะดูดเส้นหมี่เลย
กรอบกรอบเลย
อืม เป็ดกำลังดีพี่น้องอร่อยครับ อืม สดน้ำนะ
หดขาข่อยเฮ้ย
เฮ้ย
พอละ
ทำมันแซ่บซุปใส่ยังน้ำซุปเลย เรื่องเพชรอะไร
จะหดขาข่อย
อิ่มแล้ว
กินละ
กินน้ำก่อน กินยัง แม่เอาไปไม่หมดเลย
เทลงนี่ลูก
เดี๋ยวตรงนี้
เอามาถือก็ได้
บอกเขาบ้า ขอขึ้นรถหน่อยสิ
แม่เอาไปนอนกันเด้อ
เออไปนอนซะ เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดเสือ โดดแล้ว
พากันหิวรอบดึก คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้าขอบคุณสุขุมคนค่ะมารับชมอยู่เด้อ